อาคือเล่นคือเล่นคือเอ่อมือกีตาร์เสียงอีสานนะครับ <laughs> เคยไปอยู่มาบ่นี่
ย่างไก่อยู่
เอาย่างไกลอยู่ โอ้เบิ่งนี่คือยังเอ่อเล่นคือยังเอ่อ อ่ายังก็มือกีตาร์ไหมไทยไหม
มือกีตาร์หาอย่างหนึ่งก็คืออันบ่
เออหาอย่างหนึ่งก็คือไหมแม่นบ่เจ้านี่แม่นบ่
โอ้แม่
เอ่อ อันนี้คือคือเขาเอิ้นหยังก่อไอ้
คือ
ไล่
ไล่ไล่เกินไล่เกิน F minor
ไล่เกิน F minor คือมันเป็นเอกลักษณ์ที่ที่อ้ายเฮ็ดขึ้นมาเองแม่นบ่
แม่นก็
ที่ที่น้องๆถามก็คือลายนี้ล่ะแม่นบ่
แม่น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 ประมาณไล่นี้แต่ว่าก็อาจสิเล่นคือเก่าแน่บ่คือเก่าแน่แต่ค่อนข้างก็คือค่อนข้างคือเก่าอยู่
อ๋อ มันให้เราอยู่
แต่ก็บ่คือเก่าเอ้า
ขอขออีกเทื่อนึงแหน่ขออีกเทื่อนึงแหน่สมมุติว่าเพลงไอ้หยังก็หลีกหลีกทางให้เธอเนาะ
แต่ว่าไงวะ หลีกทาง รู้ข่าวเนี่ยเย็นบ่
โอ้ยของไอ้ไหมของไอ้ไหม
ใช่ไหมบ่
เออ
ประมาณนี้
อ๋อนี่คือคือที่ยามเราเกินสิเป็น
แม่นๆประมาณนี้
ลายนี้บัดบัดเข้าเพลงได้ทีนี้
บัดเพลงก็ มันต้องร้องตอนมันต้องร้อง
ตอน
ขอหลีกหนทางบ่
แม่น
มันก็มี มันต้องมีคนร้องไหม
อืมต้องมีคนร้อง
หลีกหนทาง ประมาณนี้ล่ะก็ไหลไป
อืมอันนี้คือคือคือที่ยามเราสิไหลเข้าไปก็มันก็แล้วแต่ฟีลที่คนร้องนำแม่นบ่
แม่น ฟีลอ่าช่วงร้องเราก็เราเราก็ต้องอยู่ลายใหญ่ก่อน ช่วงที่ร้องธรรมดากันช่วงลำเราค่อยไหลลง
อืม อืม
แต่ว่าก็ เพิ่นก็เพิ่นก็เก่งซุมื้อมือพิณเพิ่นเก่งหลายเพิ่นรู้จักแตกฉานแล้วแต่ว่าแล้วแต่ผู้ใดสิอ่าประยุกต์เอามาใช้
อืม
ประยุกต์เอามาใช้ว่า สิใช้จั่งใดให้มันอุ้มลำนะอุ้มคำร้อง
อืม
ถ้าลาง
นี่แหละคือ คือ คือ คือที่สิ่งบางคนได้ถามว่าเป็นหยังคือเล่นแบบนี้ เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้หั้นนะ
อืมบางคนเพิ่น
เขาสิงง
บางคนเพิ่นก็เพิ่นก็อาจสิจำลายลายพิณเนาะเพิ่นเพิ่นเล่นเก่งเพิ่นก็จำลายพิณก็เล่นเล่นนำลายพิณมาเลยบางบางทีมันก็มันก็เข้าแหน่บ่เข้าแหน่แต่ว่าที่สำคัญเราก็เราก็ต้องจำเนื้อร้องให้มันได้ล่ะสำคัญคันเราได้เนื้อร้องมันก็สิมันก็สิลื่นแหม
อืม อืม เนื้อร้องหรือว่าลำได้
ลำได้แม่นก็ต้องลำได้ก็บ่ถึงกับลำได้แต่เราก็ต้องรู้ว่าคำนี้มันสิลงคำนี้นะ
มันก็ อือๆ
เออ
ๆ ๆ ๆ
ให้คือ
คล้ายคล้ายคล้ายแคนบ่
ที่ทางคนดี
ที่ว่าเป่าเป่าอุ้มกับบ่
เกิดชาตินี้
บ่อุ้มนี่
นี่ล่ะเออเราต้องรู้อะที่ไม่มีพ่อเราเราก็ต้องลงให้มันได้
นี่คือลายที่หลายคนถามเนาะว่าอ้ายกล้าเล่นพิณจั่งใดนี่ล่ะครับ
ประมาณนี้ครับ
อืม เออ โอเค หลายคนถามก็ได้คำตอบนะครับ <coughs> โอเคครับ
ครับเดี๋ยวสิอันนั้นเดี๋ยวเพลงมีมีหลายเพลงอยู่ครับที่ว่าเราเราเล่นผมก็เล่นนำกันกับหนุ่มแหล้วครับเล่นนำกันก็มีหลายเพลงอยู่เพราะว่าประมาณว่ามองตาก็รู้ใจกันแต่ก็แต่ก่อนก็สิมีเขาใส่คีย์บอร์ดแทนเนาะก็สิมีประมาณเล่นนำกันนี่แต่กี้ก็ถือว่าม่วนอีหลีเดะก็มีคีย์บอร์ดเอ่อจารักนั่นมือคีย์บอร์ดเลาก็เล่นประมาณว่ามันมันมันอุ้มกันนะยามเล่นมันส่วนเข้ากันจารักเลาก็อยู่กับวีรพงษ์วงศ์ศิลป์ตอนนี้
แม่น จะรัก ครับ ครับ
ครับนั่นล่ะแล้วก็มือกลองหนุ่มเพราะว่าเราก็มองมองตากันก็รู้ใจแล้วก็ว่าเออลำฮอดความนี้แล้วโซโล่กลองเออมันสิลงช่วงนี้นั่นล่ะครับประมาณนั้นล่ะ
อืม ตั้งแต่สคริปต์ซื่อซื่อก็ยกมือก็รู้ว่าเพลงหยังเนาะ
ยกมือก็รู้อันนี้อันนี้แม่นหยังนี่เอ้าอันนี้
ฮะ
อันนี้จำได้บ่นี่
จำได้ครับ
อิหยัง
รอเมียพี่เผลอเท่านี้
บ้าติบ่แม่น
<laughs> หยอกหยอกหยอกแม่ฮ้าง
แม่ฮ้างมา แม่แม่ฮ้างมาซะนี่คันแม่นอันนี้เด้อันนี้เด้
อันนี้กุหลาบแดงครับเออ
เอากุหลาบแดงเห็นบ่ครับบัดนี้ก็สิมีเพลงหยังอีกฮะ
มีหลายเพลงอยู่จนหลังหลังนี่จำบ่ได้เพราะบ่ได้ใช้โดนเนาะแม่นบ่ล่ะ
อาๆจำจำ
มันก็แล้วแต่เค แล้วแต่เพลงนะเราสิเว้ากันไว้ก่อนน่ะนะ
อืมๆๆประมาณนั้นล่ะครับมีต้องมีสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของเพลง
อือฮึอือฮึ <coughs> บางเที่ย คือจั่งซี้ คือจั่งเราช่วงหนึ่งเราเฮ็ดนี่นะ รอเมียพี่เผลอหั้นนะ
เออๆๆเราเผื่อ
เออ
เพราะว่ามันเทิงเวทีมันเสียงดังเรา
มันสิไปร้องบ่ได้คอแตกตายพอดีก็เลยต้องใช้
เราร้องร้องใส่กันบ่ได้ แม่นมองหน้ากัน ต้องใส่ต้องส่งหก
ต้องใช้ซิกส่งหก โอ๊ยส่งซิก
โอ๊ย
ส่งซิก ต้องส่งซิกเอาครับ บางเทื่อ เอ่อ กับต่อเพลงนี่โดยมากผมบ่ค่อยต่อคือผู้อื่นปานใดดอก บ่แม่นว่าท่าแต่จบเนาะอ้ายกาเนาะ
อืม
ร้องจบปุ๊บฟาดไปเปลี่ยนเพลงไปอื่นเลยเดะ บ่ได้มีอันนี้ต่อหั้นนะ
อืมแม่แม่นอยู่ลางเทื่อก็บ่ต้องบ่ต้องเอาโควตาก่อนครับ
เออ บ่ได้ท่านะ อือฮึ มีหยังสิฝากน้องน้องอีกบ่อ้ายนี่
ฝากเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหลังเดี๋ยวมันบ่มีผู้ถ่ายให้เดี๋ยวผมอันนั้นก่อนครับหาขากล้องก่อนเดี๋ยวสิอ่า
อืม เอ้า คือบ่เอาขาเจ้าของตั้งโลด
เอาขามันคีบบ่อยู่มันปวดขา
<laughs> เกี่ยวอยู่
บ่สุภาพ
เออ เออ โอเค โอเคฝากช่องไอ้ฝากช่องน้องๆต้องติดตามได้ไหน
โอเคครับ ฝากช่อง กล้าศักดิ์รักตะวันนะครับผมอ่ากับว่าแม่น อ่าเป็น วิชาการจนเกินไป อันนี้เขาแชร์แชร์ไอเดียครับแชร์ประสบการณ์สไตล์เล่นสไตล์ให้ฟังซื่อๆครับผมกะบ่ได้เล่นหวือหวาอลังการ แต่ว่าก็ มีผู้ใดเพื่อผู้ใดมักนะครับก็มา อ่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับขอบคุณหลายๆครับผม